สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราก็จะพาพี่ๆมาเที่ยวตลาดนัด เป็นตลาดตังเกฟู้ดทรัค ที่หาดบางเสร่ อำเภอสัตหีบครับ ไม่ไกลจากพัทยา เป็นตลาดที่เปิดใหม่ครับ ภายในงานก็มีรถฟู้ดทรัค หลายสิบร้านค้าเลยนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวได้เลือกช็อป เลือกชิม เลือกซื้อ จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ เอ่อ มีเก้าอี้ให้นั่งรับประทานด้วยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกนั่งทานที่ ที่ตลาดเขาจัดที่ให้ก็ ใส่กล่องแบบ ที่ร้านเขาจะใส่กล่องอะครับ คือเอาไปนั่งกินที่ริมหาดได้ครับ ตลาดนี่มีวันไหนมั่งนะครับ
มีทุกวันศุกร์เสาร์ ตั้งแต่บ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
เอ่อ ขอพิกัดร้านนะครับ พิกัดร้านตรงไหน
ข้างคอนโดเดล มาเล่ บางเสร่บีช
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดขี่มา ชายฝั่งทางฝั่งชายหาดก็จะเห็นเป็นคอนโดสูงๆอะค่ะ
ครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับ จอด จอดริมหาดก็ได้ครับ หลังจากที่พาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเดินชมโดยรอบตลาดแล้วครับ เราก็มาถึงเวลาที่นั่งพักเหนื่อยกัน วันนี้เราก็ซื้อยำ มานั่งทานกันนะครับ ครับ เรามาลองชิมกันนะครับ ยำร้านนี้อร่อยมากครับ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือลืมบอกไปว่าไม่เอาเผ็ดมาก ก็เลยกินไปเผ็ดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มแห้งครับ ข้าวต้มแห้ง น้ำซอส มีน้ำซอสมาให้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าหมู เชลยากิ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าตอน ตอน ตอนสั่งก็สั่งคนละ คนละเมนูครับ อืม ดูฟินมากเลยครับ คนกิน อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำซี่โครงหมูนะครับ แซ่บนัวอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นหม่าล่า หม่าล่านี่คือ อ่า เราเพิ่มเลเวลได้ครับ จะเอาเผ็ดน้อย เผ็ดมาก เผ็ดมากสุด บอกระดับเลเวลได้เลยครับ ระดับเลเวลความเผ็ด แต่อันนี้พอดีสั่งเผ็ดมากครับ ก็เลยจะซีดซาดหน่อย สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอฝาก
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับ อ่า คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร ก็ฝากพี่ๆกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ